สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาเกือบ 5 โมงแล้ว ตอนนี้ก็เกือบ 5 โมงแล้วเจ้า ฝรั่งแปดศอก ตาสองเส้นลงเหมือนเดิม มาตี้เดิมตะวาเจ้า ป๋าตี้ได้ตะวาถอดแล้วเจ้า กับข้าวแลงนี่ โอเคเจ้า มาผ่อกำแลงเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า โอ้ย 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 กระโดดไปจ๋นได้เจ้า <laughs> หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยตั๋วใหญ่เลยเจ้า กับป๋าตะเพียนทรายตั๋วใหญ่ ตั๋วนั้นก็ใหญ่ขนาดเจ้า กระโดดออกไป ป๋าสไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแหวน ป๋าเริ่มเขียมขนาดแล้วเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าแหวนกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า วันนี้เป๋นหยังมาเงียบๆ ก็บ่ฮู้เจ้า ป๋าแหวนกับป๋าตะเพียนทรายแหมละเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าสไตเจ้า ดีมันบ่กระโดด มันหนาวก่าเจ้า <laughs> ธรรมดานี่ป๋าสไตนี่โดดดีขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า กว่าจะได้แต่ละตั๋ว <laughs> ป๋าขาวปกเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าจังหย่ำเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแหวนเจ้า คือป๋าป้อมอยากดิ้นเจ้า มันหนาว ขำนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยนกเขาเจ้า โอ๊ย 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 เกือบบ่ได้แล้วเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า กระโดดนี่ก็ยังจรวดเจ้า ป๋าขาวปกนึ่งตั๋วเจ้า จ๋ำยังได้เตื้อนะเจ้า ป๋าขาวปกกับป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าตองนึ่งตั๋วเจ้า มืดแล้วเจ้า โอเคเจ้า <laughs> เอาคลิปสั้นๆ ไปก่อน มาชั่วโมง ชั่วโมงป๋ายอะเจ้า แต่มันบ่ค่อยเข้าเลย มืดแล้วเจ้า ผ่อบ่หันละ โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ฟั่งเบื่อแต๊นะเจ้า พยายามจะมาตกจ๋ำ กั๋วจะบ่มีอัน <laughs> เดี๋ยวผู้ติดต๋ามหาย FC ก็จะบ่นหื้อจ้าวป้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้า <laughs> ป๋าก็เขียมเขียมแล้วเจ้า มันแล้งแล้ว หน้าหนาว ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ได้สัก 2-3 ขีดนะเจ้า ป๋าขาวปก ป๋าสร้อย ป๋าก็ตั๋วงามอยู่ จ๋ำมันหลังใหญ่เจ้า ต๋าใหญ่ จะได้ป๋าตั๋วใหญ่ ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า เจ้า ปอได้กิ๋นอยู่ ยังมัวเยียะได้กิ๋นเลย เพราะว่าแต่เจ๊า แต่ว่าตี้ได้ไปนั่น เอามาทอดแลงนี่เจ้า แล้วก็อันต้มบ่าน้อย โอเคเจ้า ฟังก้ายกั๋นนะเจ้า มันบ่ค่อยมีป๋า พยายามจะถ่ายอยู่แต่มันบ่มีป๋า <laughs> โอเคเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อจ้าวป้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้คอยซัพพอร์ตจ้าวป้า คอยสนับสนุนจ้าวป้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย